ใครที่เวียนหัว บ้านหมุน หน้ามืดตาลาย น้ำในหูไม่เท่ากัน เดินเซทรงตัวไม่ค่อยอยู่ ฟังคลิปนี้ค่ะ
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูล
ค่ะ
แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน
ค่ะ
แม่จะกระปรี้กระเปร่า
อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลยแค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่ามันหายปกติ
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องเนี่ย
เพียงแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะ ทุกคน
สิบเมตรสิบเมตรเองเนี่ยแผงเดียวแหละ
อ่ะแผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
อ่า
ชามาห้าหกเดือน
ลองดูได้เลย
จ้างพี่เดชามาพูดหรือเปล่า เป็นหน้าม้าหรือเปล่า เดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
โอ้ยหน้าม้าไม่เอา
ค่ะ อืม
<laughs> ผมเกลียดที่สุดตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้
อืม มันก็จะชาแล้วก็จะมีอะไรทิ่มขาอย่างนี้เหรอคะ
ยืนยืนชงกาแฟนี่ต้องนั่งชงกาแฟเดี๋ยวนี้ยืนชงกาแฟได้นะเวลาอยู่อยู่ดีๆคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ย
โอ้ อืมหมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลย
จึ๊ก ช่างใช่ครับ
อืม ทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ย
แต่ว่าว่ามันทิ่มโดยที่ไม่เลือกเวลาเลย
อ๋อ
เออแต่ว่าไม่ไม่ทิ่มตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ่มจึ๊กแล้วมันก็หายไป
อืม
แล้วนานๆมันก็มาอีกจึ๊ก
ค่ะ
<laughs> แล้วตอนแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ มาทานล่ะคะ
ความหวังครั้งสุดท้าย
ความหวังครั้งสุดท้าย
<laughs> คิดว่ามันคงจะไม่หาย
อืม คิดเลยใช่ไหมคะ
เออคิดเลยว่ามันคงไม่หายนั่นเนี่ยแบบเนี้ยคล้ายๆมันท้อแล้วไง
เล่าให้ฟัง มันท้อแล้ว
มันท้อใจแล้วก็เลยเนี่ยลองดูครั้งสุดท้ายเลย
ค่ะ ครั้งสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสินค้าตัว
นะ
เค โอ ของเราเนี่ยช่วยอาการพี่เดชาไม่ได้ คือจะไม่ทานอะไรอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วอืม
<laughs> เออ
แต่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้างอะคะ
ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นเลย
จนถึงสิบเมตรถ้าสิบเมตรก็จะหายเลย
การันตีผลลัพธ์ได้เลยว่ามากๆเลย
ใช่ครับการันตีครับไม่งั้นผมจะจะพูดทำไมนะฮะ
เค โอ อ่าฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูดผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริง
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะไม่จริงไม่พูด
แต่ว่าถ้าทาน เค โอ แล้วรู้สึกตอนนี้แบบ
ก็จบเลย
จบเลย
เออ
คือสินค้าตัวสุดท้ายของจริงที่ตัดสินใจใช่ไหมคะ
ของจริง เออ
มันจะจริงไหมมันดีจริงไหมให้พี่เดชาแบบบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ไม่ ถ้ามันไม่จริงนะผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน